อืมเข้าใจอยู่เขาเดินดีนะเขาแบบเขาเล่นก็จริงจังอะ แต่จริงเขาก็ไม่ได้โกรธใครจริงหรอกนะผมว่า พอเขาเล่นก็ไปถึงบอสอะนะบอสแจ็คเนี่ยก็แบบว่าเออ เขาก็สนุกสนุกของเขาอะแหละคอนเทนต์อะถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยจะได้เล่นกันเมื่อไหร่ถูกไหม ถ้าไม่มีคนเดิน story อะนะ ใช่ไหมล่ะเออมันจะไปได้เล่นอะไรกันใช่ไหม อืม เออนะถ้าไม่มีอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มี ใครวะ ฮะ มึงเป็นใครวะรู้อายุเขาไปทั่วเลยไอ้สัตว์ ดูดินี่ อันนี้ไม่น่าสิบหกนะไอสัตว์ถ้าอันนี้สิบหกอีกกู กูยอมตายไปเกิดชาติหน้าเดี๋ยว เกิดใหม่นะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ รู้ได้ไงยี่สิบสามวะ ฮะมึงรู้ได้ยังไงเดี๋ยวพวกมึง อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยสิบเจ็ดอย่างเงี้ยสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้มันก็ดีนะอันนี้ก็ดีไม่พูดถึงว่ามันก็แบบ ได้เลยอะ อ่ะถูกปะเป็นมึงอ่ะมึงมึงก็ยอมติดคุกถ้าแบบเนี้ยพรากผู้เยาว์แค่สองแสนเองไอ้เหี้ยมึงก็ยอมจ่ายได้ถ้ามันสักทีหนึ่งหมายถึงว่าแบบได้คุยกับน้องเขาสักครั้งอืม มาตราที่เท่าไหร่นะสิบเก้าหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูมาตราดิก๊อปมาดิไอ้เหี้ยมาตราไหนนะมาตราอะไรที่ที่อันเนี้ยเท่าไหร่นะขอดูดิมันโดนอะไรบ้างวะเอ้ยขอดูหน่อยโดนอะไรบ้างขออ่านอีกรอบนึงแปะดิ ใครเอามาแปะดิมันโดนอะไรบ้างนะ ไม่ผมแค่บอกว่า ผมแค่บอกว่าน้องน่ารักอ่ะสมมติถ้าการคุยมันผิดกฎหมายอย่างเงี้ยอ่ะมาตราที่สองเจ็ดเก้าเนี่ยผู้ใดทำอนาจารอันนี้ไม่ได้ทำอนาจาร ไม่ได้จะทำอนาจารนะอันนี้คือเราดูเนี่ยเราดูเนี่ยอ่ะพวกมึงอ่ะเวลากูดูอย่างเงี้ยอ่ะแล้วมึงก็ชอบส่ง มึงชอบส่งมาให้กูเนี่ยส่งมาเนี่ยมาตราสองเจ็ดเก้าผู้ใดกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีอ่ะโอเคอันนี้น่าจะเกินละดูจากน้องคนนี้โดยเด็กนั้นเนี่ยยินยอมหรือเปล่าก็โดนนะครับอันนี้ นะ เดี๋ยววัน ไปเรื่อยเนาะน่ารักน่ารักนะครับน่ารักน่ารักไม่ได้อะไรผมไม่ได้อะไรแต่แค่ให้ดูเฉยๆ อืม ดูดิเต็มเลย มีทุกแบบทุกสไตล์นะครับ เพลงนี้มันก็ ดูอาเธอร์หน่อยดิ อาเธอร์ป่ะอันนี้ เซิร์ฟเปิดยัง
ไอ้ดิที่ปาหมายดิที่กูตบหัวที่ไม่ได้กระจอกได้ปะอ่ะใครว่าจะมึงทำเหี้ยปัญญาอ่อนสมองมันยกไข่ดิเหี้ยหน้าตาเหี้ยหน้าตากูดับปลาปีเหี้ยหน้าสิวเหี้ยคนกูดูกูด่าฟรีนะกระจอกไอ้แม็กซ์กูดูกูกระจอกไอ้ดิไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยหน้าดำกระจอกกูดูกูด่าฟรีนะกระจอก
ไปนั่งแรปอีก ดูทรงไม่น่ามีเมียแล้วจะได้เป็นเมียแทนถ้าเขาคุกสิบห้าปีเนี่ย ต้องประมาณยี่สิบใช่ไหม เออนะครับ เช็ดกระจกไหม เช็ดกระจกซะหน่อย สิบเจ็ดโอเคแล้วแต่พวกมึงละอันนี้ อ่ะถ้าจนนักศึกษานี่ได้
ที่เธอและมองดวงตาของเธอมานานแล้ว คำทำนายบอกไว้
โอ้โหมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม
หากว่าเธอได้เป็นแฟนฉันเธอจะโชคดีที่สุดไม่มีวันเสียใจ
สามสอง สักหน่อยแล้วกันนะ
แล้วฉันควรทำยังไงให้เธอ proud เธอ proud ในความเป็นฉันเธอคงจะ turn around turn around เพราะเธอกลับมองเขาเป็นดังดวงดาวดวงดาว
ผมไม่ดูเต๋อแล้วมาดูพี่ดีกว่าเปิดแต่ของดี อาเธอร์ไม่เปิดเหรอ อาเธอร์ไม่เปิดเหรออาเธอร์โอ้ น้องคนเราอะเนาะ จิตใจผู้ชายอะผู้ชายเรารู้กันถูกไหมล่ะ เรารู้กันถูกไหมล่ะเรารู้กันถูกไหมล่ะ คนเรามันเหมือนกันนี่แหละผู้ชายอะขึ้นชื่อว่าผู้ชายอะ ไอ้เหี้ยมันก็อย่างนี้แหละโอ้ย ไอ้เหี้ยถูกไหมล่ะ กูก็รู้กูชอบพวกมึงก็ชอบอ่ะคือพวกมึงชอบแบบไหนกูชอบแบบนั้นแหละ
เป็นคนเดียว
รู้กันรู้กัน
ไอ เธอจะไล่กับเขาแล้วอยู่กับฉันนะ จะไม่มีวันทำให้เธอต้องเสีย
ขอฝาฝรั่งหน่อยครับมึงชอบแบบไหนชอบฝรั่งเหรอ ไม่แต่เด็กสมัยนี้ก็น่ารักนะเอาจริงก็นี่ตามที่ ยากครับยากที่ผมจะกลัว ถ้ามีก็ไม่กลัวครับเย่ เฮ้ยคนนี้ดีผมจำได้ คนนี้ดีผมจำได้ ดูเลยใช่ไหมใช่ไหมวะเฮ้ยใช่ปะวะคนละคนปะวะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ย ชอบแบบเอวาเอลฟี่ไอ้สัตว์มันก็ไป search หาเนาะไอ้เหี้ยนี้ไปดูเองแล้วกันนะกลัวแบบนี้แล้วกันแบบ ชอบแบบไม่ต้องอะไรมากมายนะก็แบบว่ายิ้มสวยนะฮะ
น้องชื่ออะไรนะน้อง
น่ารักนะครับ
น้องชื่ออะไร บอกพี่ได้ไหมแล้วคนดีว่าบ้านน้องอยู่แถวไหนนะน้อง
คือดีลีน
บ้านอยู่แถวไหนให้พี่ไปห้าไหมละน้อง และน้องกี่ทีกับพลาดรถน้องไม่ต้องอายพี่ผู้ชายอก
น่ารักน่ารัก ยูเป็ดชอบยูเป็ดชอบพี่คือผมยังได้อยู่นะแต่พี่เนี่ย หนักกว่าผมไปนะพี่ คือถ้าพี่เนี่ย เยอะกว่าผมประมาณ คือสาม คือพี่ไปเลขสามแล้วอะผมยังไม่ถามนะพี่เอาจริงๆอะพี่แต่พี่ดูอย่างนี้เนี่ยอาจจะแบบอันนี้นะพี่นะ เอาดีพี่นะนี่จริงๆเลย คือผมเนี่ยยังได้อยู่ผมยังสองอยู่นะพี่นะ <laughs> ดูอะไรเงี้ย อ่ะดูแท็กใหม่ดิ แท็กแต่อะไรมาไม่รู้เนี่ยเนี่ยเอามาให้กูดูอะไรอันนี้อะไร โอ้ ดีนะอันนี้ดีนะ ชอบอันนี้ชอบอยู่นี่ได้เลย อืมอันนี้ดีเลย ดูดิ อ๋อนี่เขารวมหรือเปล่าเอ้ยคนเดียวกันปะวะคนเดียวกันหมดเลยโอเค เด็กอยู่ในสัตว์มึงให้กูดูนักเรียนเลยนะเนี่ย เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นนักเรียนหรือเปล่าเนี่ยมึงดูดิอันเนี้ย ดูดิ เราจะรู้ไหมอ่ะเนี่ย เนี่ยว่าเป็นนักเรียนเนี่ยมึงจะรู้ป่ะถ้ามึงเห็นอย่างเงี้ยอ่ะ กูถึงบอกอยู่เนี่ยขนาดน้าเขาที่เป็นเที่ยวผับล่าสุดใครจะไปรู้อ่ะถูกป่ะไอ้เหี้ยแบบถ้าเจออย่างเงี้ยเป็นผมเจออย่างเงี้ยผมก็โดนเอาจริงๆนะ คือน้าเขาที่ไปเที่ยวเนี่ยแล้วมีข่าวล่าสุดเนี่ย ยังไงใครจะไปรู้อะนะฮะ ถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องผมบอกเลยว่ามันสมัยเนี้ยมันอย่างเงี้ยฮะ ดูฮะเนี่ย เนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับ เอาจริงๆ
If she is Stop. Hold up, put that ass in the air.
มาตราสองเจ็ดเก้าผู้ใดทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่ทำเลย เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์เทอร์มิกอนี่เหรอ โอ้โหไอเหี้ยมา